ก็ในส่วนของวันนี้นะคะที่ไป บริจาคแพมเพิร์สที่โรงพยาบาลนะคะ ขออธิบายนิดนึงค่ะ วันที่แม่เมย์เนี่ยคลอดน้องปุณเนี่ยจริงๆแล้วเราซื้อคอร์สไว้ที่ โรงพยาบาลเอกชนค่ะ แต่ด้วยความพร้อมของโรงพยาบาลณตอนนั้นนะคะ คือถ้าในเคสของการน้ำเดิน แล้วต้องคลอดก่อนกำหนดในแบบอย่างของเมย์คือ 7 เดือนครึ่งค่ะ ก็ 31 วีค เลยทำให้แบบ เป็นเคสที่จำเป็นจะต้องมี คุณหมอประจำเคสของคุณแม่และเคสของลูกหลังคลอดอะค่ะ เพราะว่าในช่วงของ 7 เดือนกว่าๆเนี่ย ปอดของเด็ก ยังไม่แข็งแรงค่ะ เพราะฉะนั้นเขายังจะต้องอยู่ในตู้อบ โดยที่มีท่อออกซิเจนอยู่ ณ เวลานั้นก็ เมย์มาได้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะ ก็ ขอขอบพระคุณ จริงๆค่ะที่ช่วยเหลือเราในครั้งนั้นนะคะ ก็ท่านอาจารย์หมอทั้งสองท่านก็รับเคสของพวกเราไว้ ก็เลยทำให้ต้องย้ายโรงพยาบาลจากเอกชนมาสู่โรงพยาบาลรัฐบาลค่ะ แล้วตอนที่เราได้ไปอยู่ตรงจุดนั้นนะคะ เรารู้สึกได้ว่า ทุกคนให้ความช่วยเหลือดีมากค่ะ คือ ทุกอย่างมันต้องเป๊ะ เพราะเคสเรามันคือซีเรียส เคสของแม่เมย์แค่น้ำเดินนะคะ ก่อน ก็คือคลอดก่อนกำหนด น่าจะเนื่องจากการที่เราทำงานแล้วเดินเยอะ ซึ่งเป็นปัจจัยที่กระตุ้นในการคลอดอะค่ะ แล้วก็นั่นแหละ ก็เลยทำให้คลอด ตัดสินใจเป็นผ่าคลอดค่ะ แต่ก่อนที่จะผ่าคลอดได้เนี่ย เมย์ขอแชร์ในส่วนของการคลอดก่อนกำหนด คือถ้าเป็นในอายุครรภ์ประมาณนี้ค่ะ จะต้องฉีดยากระตุ้นปอดภายใน 48 ชั่วโมง เพราะมันจะแบ่งเป็น4โดสอะค่ะ ก็เริ่มจากวันแรกเลยใช่ปะ ฉีดมาก่อน น้องปุณเกิด 23 เพราะฉะนั้นเมย์กระตุ้นมาตั้งแต่วันที่ 21 21 22 และ 23 คลอดตอนเช้า หลังจากคลอดไม่ได้เห็นหน้าลูกค่ะ ก็ถูกเปลี่ยนห้องไปทันที เพราะว่า ด้วยเคสนั่นแหละค่ะ เขาต้องรีบไปหาที่อากาศหายใจด่วน แล้วก็ ถามว่าผ่าคลอดเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกนะตอนนั้นนะคะ เหมือนเราเป็นปลาทูน่าที่โดนแช่แข็ง นึกออกไหม แล้วก็ โดนงอตัวเพื่อจะฉีดบล็อกหลังอะค่ะ ไม่เจ็บ บอกเลยว่าไม่เจ็บ คือมีคนหลายคนบอกมาเหมือนกันว่า เฮ้ย โรงพยาบาลรัฐโอเคหรอ อะไรเงี้ย ปรากฏไม่เจ็บค่ะ คือหมอร้องเพลงแบบ ชิลๆมาก แล้วก็ ค่ะ เราก็ผ่านจุดนั้นมาได้ คลอดทำคลอด ได้ยินเสียงแอะ แล้วก็ไป เราก็ไม่ได้ทันเห็นเป็นป๊าป๊าเขาค่ะ ได้เห็นตอนหลังจากคลอดช่วงสายๆ ได้เห็นอยู่ในตู้ที่เขาเล่านะคะ ส่วนแม่เมย์ก็ ยังยืนไม่ค่อยไหว ยังนอนอยู่ ก็ได้ผ้ารัดเอวอะค่ะ ในวันที่2 แล้วก็ต้องพยายามเดินให้ได้ เพราะถ้าเราไม่เดินก็ มันเขาเรียกอะไรอะ มันต้องพยายามฝืนเพื่อให้ตัวเองมีพลัง ไม่งั้นก็จะนอนเป็นผักอะค่ะ คุณหมอจะมีเจลตัวหนึ่งที่เวลาผ่าคลอดเสร็จเจลใส่ลงไปให้เพื่อไม่ให้เกิดผังผืดด้วย ถ้าเป็นอีก option หนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะใช้ตัดสินใจในการผ่าคลอดก็เจลตัวนี้ก็มีนะคะ ลองถามคุณหมอดู ดังนั้นมันเลยทำให้เราเห็นหลังบ้านของการทำงานในโรงพยาบาลนะคะ ว่าเขาดูแล take care เด็กๆยังไง ซึ่งเขาเข้มงวดมากค่ะ ใช้คำว่าดุเลยก็ได้ แต่ในความดุนั้นนะคือเขาใส่ใจเราอะค่ะ แล้วเราก็มีโอกาสได้เห็นครอบครัวอื่นๆ ซึ่งในห้อง NICU นั้นนะคะ ก็จะมี แม่เด็กที่เป็นต่างด้าว ก็มีเป็นคนไทยบ้างค่ะ ส่วนใหญ่เดานะ คือ คนส่วนใหญ่ไปคลอดโรงพยาบาลเอกชนเพราะเชื่อว่าหมอดีอยู่นั่น ซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะ อาจารย์หมอทั้งหลายนี่แหละอยู่โรงพยาบาลรัฐค่ะ แล้วก็ อย่างนี้ด้วย แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็จะเป็น คุณแม่วัยสายค่ะ บางครั้งแม่เมย์ตัวเมย์เองเนี่ย เห็นเป็นแบบใส่ชุดนักเรียนมาดูลูกเลยอะ แล้วห้องนี้เป็นห้องที่คลอดก่อนกำหนด ซึ่งเราไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรยังไงมาถึง ทำให้เกิดเหตุอะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆด้วยวัยเขาน่าจะครบกำหนดครรภ์แบบอายุครรภ์ได้เต็มที่เนาะ ซึ่งเราก็เห็นความลำบากในชีวิตของแต่ละคนนะคะ เราก็เลยคิดว่า อ่ะ วันหนึ่งเราพร้อมละ น้องปุณปีนี้แข็งแรงด้วย ก็เลยซื้อแพมเพิร์สไปบริจาค ซึ่งก็จะเห็นว่า จะมีไซส์ที่เป็น newborn ปกติ แล้วก็ตัวที่เป็นแบบสำหรับไซส์เล็กอะค่ะ สำหรับ คลอดก่อนกำหนด ก็เดี๋ยวติดตามดูต่อนะคะ เดี๋ยวจะชี้ว่าแต่ละห้องเป็นยังไง แต่ไม่สามารถถ่ายข้างในได้ เพราะว่า มันเป็นพื้นที่เหมือนแบบส่วนตัวจริงๆสำหรับแม่และเด็กอะไรอย่างงี้ด้วยอะค่ะ เราต้องให้เกียรติกับเด็กๆที่อยู่ในห้องนั้นด้วย มันไม่ใช่ภาพที่ดูน่ารักทุกอย่างสำหรับ เด็กอ่อน บางอย่างที่อยู่ใน NICU หรือการที่หมอมีเหตุผลที่ไม่ให้ถ่ายรูปหรืออะไรก็ตามนะคะ ภาพเด็กเขายังไม่ดูน่ารักขนาดนั้น คนข้างนอกที่เวลาเขาดูรูปเข้ามาเขาอาจจะไม่ได้รู้สึก โอเคด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมอเขาก็ น่าจะ พยายามโปรเทคให้ในประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวติดตามต่อเลยนะคะ
พวกเรากำลังข้ามสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ แล้วมาสู่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาชมนะว่าแต่ละจุดในโรงพยาบาลมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยค่ะ จะต้องมากราบพระองค์ท่านก่อนนะคะ กรมหลวงชุมพรค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
เสร็จต่อมา นี่ห้องตรวจค่ะ หลังจากคลอดเราก็จะต้องมา หาคุณหมอเพื่อมา check up ร่างกายนะคะ หลังจากนี้ นี่ก็จะเป็นป้ายความรู้ค่ะ โฟเลตนี่สำคัญ การฝากครรภ์สำคัญยังไงนะคะ เห็นไหมเต็มรถเลย ต้องยืมรถเข็นน้องปุณ นี่เรากำลังจะขึ้นไปที่ชั้น2ค่ะ แผนก NICU นะคะ ตอนน้องปุณคลอดก็อยู่ห้องนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นพี่ๆพยาบาลที่ได้ดูแลเราณตอนนั้นด้วยนะคะ ก็ขอถ่ายรูปมอบของนิดนึงค่ะ
วันนี้น้องปุณบริจาคของเสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมสมทบทุนในการทำบุญครั้งนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้น้องปุณด้วยนะ เดี๋ยวไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ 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 บ๊ายบาย ส่งจูบ <laughs>
<laughs>